ครับ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ วันที่ 12 มิถุนายน 2564 นี่ให้เพื่อนๆดู ไม้ยูคา ที่ผมปลูกเมื่อวันที่ 26 นะครับ 26 พฤษภา ก็รวมๆแล้วก็ประมาณ 10 กว่าวัน มันครึ่งเดือนนะครับ ไม้ครึ่งเดือน K7 ครับ วันนี้มีเวลาลงมา ฆ่าตอยูคาฆ่าตอเก่าเพิ่ม เนื่องจากว่ามันไม่ตาย ก็ด้วยสาเหตุหลายๆอย่างครับที่ไม่ตายเรา ฆ่าไม่ตรงจังหวะ สำหรับหน่อที่ แตกขึ้นมาใหม่ มันก็แตกขึ้นมาใหม่ แต่หน่อเก่าที่ฆ่าไปก็ตายครับ เพื่อนๆดูครับ สำหรับ ตอเก่าของยูคา แบบนี้ครับที่จะเป็นตอใหม่ โผล่ขึ้นมา เยอะเลยครับ เมื่อวาน ก็ จัดการไปทั้งแปลง อันนี้เป็น K7 ที่ผมปลูกไป ให้เพื่อนๆดูครับว่าการเปลี่ยนแปลง สำหรับกล้าที่ปลูกได้10 กว่าวันประมาณครึ่งเดือนนะครับ ก็จะแตกยอดแล้วก็แตกกิ่ง พอ K7 ยอดก็จะเป็นแดงๆครับช่วงเล็กๆให้เพื่อนๆดู แถว โซนนี้ส่วนใหญ่ก็จะตายสำหรับตอฆ่าง่ายหน่อย พอขึ้นมาเล็กๆน้อยๆก็มาจัดการ ส่วนนี้โซนที่ว่ารถผมจอดอยู่ฝั่งนู้น นะครับ ฝั่งนู้น ตรงนั้นหนักหน่อยสำหรับ ตอที่งอกขึ้นมาใหม่ นี่ครับแปลงใหญ่ที่ปลูกวันเดียวกัน ตอนนี้หญ้าก็ ขึ้นมาเต็มเลยครับ คิดว่า หนักอยู่ครับเนี่ยปลูกคืออุปสรรคของการปลูกยูคาหน้าฝน ก็จะจัดการเกี่ยวกับ หญ้าลำบากหน่อย แต่ผมนี่โชคดีหน่อยครับไม่ค่อยมีหญ้า ตอนนี้แตก ออกเยอะเลย กันดูครับ มองแทบไม่เห็นต้นยูคาของแปลงใหญ่ครับ ก็หญ้าก็เริ่มขึ้นมา ถ้าเทียบของผมเนี่ยไม่ค่อยจะมีหญ้าเท่าไหร่ครับแต่ว่า จัดการเรื่องตอยากมากนี่ผม จัดการไป3รอบแล้วครับ รอบนี้รอบที่3ก็จะเริ่มมีหญ้าเหมือนกันครับสำหรับแปลงของผม กะว่า ถ้ามันโตขึ้นกว่านี้สักหน่อยถ้ามีเวลาก็ จะเอารถไถมาไถ ผมไม่ค่อยมีเวลา กว่าจะลงมาได้แต่ละรอบครับทำงานประจำอยู่ ครับส่วนนี้ตอเก่าๆก็จะตาย ถ้าสมมุติว่าตอเก่าตายเนี่ย ไม้ของเราเนี่ยก็จะโตเร็วเนื่องจากว่ามันมีรากของตอเก่าครับที่มันก็จะผุก็จะกลายเป็นปุ๋ยไปในตัว เมื่อวานก็จัดการ รอบที่3ไปแล้วอันนี้ คิดว่า ไม่น่าจะรอด เพื่อนดู มีตายบ้างไม่ตายบ้าง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชม จะอัปเดตเรื่อยๆถ้ามีเวลาลงมาขอบคุณครับ